มาจ้าซูชิจ้าซูชิ ขายดิบขายดีทุกวันแต่ไม่รู้เงินไปไหนหมด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นจ้า เงินก็อยู่นี่แหละแต่มีน้อย มีนะแต่มีน้อย ก็อย่างว่าละเนาะของขึ้นไม่รู้จะทำยังไงจ้ากำไรก็หดลงหดลง แต่ว่าเราก็ยังขายราคาเดิมอยู่นะจ๊ะ ถึงของจะขึ้นก็ตาม ของนี่ก็ขึ้นอ้าวขึ้นเอาไม่สงสารแม่ค้าบ้างเลย ขึ้นทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้จะขึ้นไปถึงไหน พูดแล้วก็เหนื่อยใจ วันนี้ฉันก็จะพามาดูบรรยากาศการเตรียมของของฉันวันนี้นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมีเมนูไก่ทอดซอสเกาหลีเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะคะ ตอนเช้าก็เตรียมของไปจ้า วันนี้เตรียมหลายอย่างนะคะ เตรียมกุ้ง เตรียมไก่ เตรียมสลัดนะคะ เตรียมเสร็จแล้วเราก็ทอดไก่กันเลยจ้า วันนี้เราทอดมาสี่โลเหมือนเดิมนะคะ ส่วนซอสก็เหมือนเดิมเลยจ้า วันนี้มีเพิ่มมาเป็นผงชีสนะคะ เป็นผงหน้าใหม่นะ แล้วก็จะมีผงสไปซี่จ้า ไก่ทอดของเราก็จะมีซอสเกาหลี ซอสกระเทียม ซอสบาร์บีคิว ซอสเผ็ดคูณสอง แล้วก็ ซอสชีสเหมือนเดิมจ้า มาถึงตลาดแล้วอันดับแรกก็เหมือนเดิมจ้าคลุกซอสก่อนนะคะคลุกไก่กับซอสก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยไปทำซูชินะคะ การคลุกซอสของเราก็คือจะคลุกในถาดเดียวเลยนะคะ เริ่มจากซอสที่ไม่เผ็ดก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปซอสเผ็ดเรื่อยๆนะคะ ซอสจะได้ไม่ผสมกันเนาะ ขออภัยในความเสียงหมาเห่านะคะ หมาที่บ้านก็คือแสนรู้มากนะคะ ไม่ว่าใครจะเดินผ่านหรือเดินเฉียดคือเห่าหมดค่ะ ไม่สนลูกใครนะคะ ล่าสุดก็คือข้ามไปเห่าที่บ้านคนอื่นค่ะ ไปเห่าอยู่บ้านเขาก็มีค่ะ นี่แหละเนาะหมากุ้มใจจังเลย ถ้าได้เลี้ยงแล้วก็ต้องรับผิดชอบ ซื้อตะกร้อมาใส่ไว้ให้ก็ใส่ไปแล้ว เวลาโดนกัดก็คือสู้เขาไม่ได้บาดเจ็บกลับมาจ้า สงสารลูกเหลือเกิน ที่สู้ไม่ได้ก็ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะปากติดตะกร้อก็เลยสู้กลับไม่ได้ ก็จะเลือกใส่ให้เป็นเวลาใส่เวลาคนมาบ้านเยอะๆ หรือช่วงเทศกาล จะได้ไม่ต้องไปไล่กัดคนอื่นเขา กลับมาที่การขายของของเรานะคะ วันนี้เราก็ขายหมดอีกแล้วค่ะ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ ช่วงปิดเทอม ปกติถ้าปิดเทอมก็คือตลาดนี้จะเงียบมากเลยค่ะ แต่วันนี้ก็ผลตอบรับดีค่ะ ดีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ก็ดีเหมือนเดิม วันนี้ฉันก็มาถึงตลาดนัดตอนบ่ายสามโมงนะคะ มาช้าหน่อยเพราะว่านักเรียนปิดเทอมแล้วไม่ต้องรีบ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาซูชินะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ทำยังไม่เสร็จนะ ส่วนไก่ทอดเสร็จแล้วจ้า สี่โลก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ ตั้งแต่ยังลงซูชิไม่เสร็จลูกค้าก็เริ่มทยอยมาซื้อตั้งแต่ตั้งร้านเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าก็เข้าดีค่ะ ช่วงนี้เข้าเรื่อยๆ จะไม่ได้ขาดสายนะคะ ทำไปเข้าไปนะคะ วันนี้ไม่ได้พักเบรกนะ ทำจนเสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หมดพอดีค่ะ วันนี้ไม่ค่อยได้เลนะคะ เลไม่กี่กล่องเนาะ ไก่ทอดก็หมดจ้า วันนี้หมดทุกอย่างเลย ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ